อาการของ AirPods Max เนี่ยกดเชื่อมต่อ Reset แล้วก็ยังเชื่อมต่อไม่ได้ ไม่มีอะไรขึ้นทั้งนั้น จะทำยังไงกันล่ะ ไป มาดูกันเลย อันนี้นะเราได้แกะบอร์ดออกมาจากตัวเคสเรียบร้อยแล้ว มีปัญหาที่ตัว Logic Board บางตัวก็จะเป็นทั้งข้างซ้ายหรือข้างขวาก็แล้วแต่อาการเสียของเขานะเราก็จัดการไปประกอบเรียบร้อยแล้ว ลองรีเซ็ตดูก็จะขึ้นเป็นไฟสีขาว แล้วก็รอแป๊บหนึ่งว่า เดี๋ยวเราเสียบชาร์จก่อนเพิ่งประกอบเสร็จ ไฟสีส้มชาร์จทำงานปกติ รีเซ็ตก่อน รอไฟสีส้มกระพริบนะกระพริบมาแล้วโอเคแล้วก็กดตัว เชื่อมต่ออีกทีนึง โอเคเรียบร้อยขึ้นมาแล้ว กดเชื่อมต่อเลย เป็นอันที่เรียบร้อยนี่เชื่อมต่อได้แล้วเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วมา test กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนี่นะครับเชื่อมต่อเล็กๆเรียบร้อยเชื่อมต่อได้พอดได้ด้วยตัดเสียงรบกวนนี่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย test ฟังเสียงกันหน่อย
ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เราเจอเนี่ย
โอ้เสียงดังฟังชัดมาก
ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ
โอ้เร่งเบา
iPad
นี่
ต่างเนี่ยความจุตอนนี้เนี่ยโอ้โหไม่ต้อง
โอเคเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัว AirPods Max เชื่อมต่อไม่ได้แบตหมดเร็วเสีย ดังไม่ดี จัดไปเลย BB Max จัดให้ครับเสียซ่อมบางเปลี่ยนติดหลายเมตรนะ